สวัสดีครับวันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อโดยงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเรื่องการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยพุทธศักราช 2564 ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นครั้งแรกต้องมีระยะเวลารับราชการติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์นับตั้งแต่วันเริ่มเข้ารับราชการจนถึงวันก่อนวันพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของปีที่จะขอพระราชทานไม่น้อยกว่า 60 วัน กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานเริ่มต้นขอชั้นตราเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยหรือบม.กรณีเงินเดือนต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญงานและดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราเบญจมาภรณ์ช้างเผือกหรือบช.กรณีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญงานขอชั้นตราจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยหรือจม.และกรณีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญงานและดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 10 ปีบริบูรณ์ ขอชั้นตราจตุรถาภรณ์ช้างเผือกหรือจช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภททั่วไประดับชำนาญงานเริ่มต้นขอชั้นตราตริตาภรณ์มงกุฎไทยหรือตม.และกรณีดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราตริตาภรณ์ช้างเผือกหรือตช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภททั่วไประดับอาวุโสเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยหรือทม.และกรณีดำรงตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการเริ่มต้นขอชั้นตราตริตาภรณ์มงกุฎไทยหรือตม.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทวิชาการระดับชำนาญการเริ่มต้นขอชั้นตราตริตาภรณ์ช้างเผือกหรือตช.กรณีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญการพิเศษขอชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยหรือทม.และกรณีเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของระดับชำนาญการพิเศษมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.
กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีได้ทช.มาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราประถมาภรณ์มงกุฎไทย หรือปม.และกรณีได้ปม.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราประถมาภรณ์ช้างเผือกหรือปช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น เริ่มต้นขอชั้นตราตรีตาภรณ์ช้างเผือกหรือตช.กรณีได้ตช.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย หรือทม.และกรณีได้ปม.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับกลางเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.และกรณีเงินเดือนขั้นสูงและได้ทช.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ในปีที่เกษียณอายุราชการขอชั้นตราประถมาภรณ์มงกุฎไทยหรือปม.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทอำนวยการท้องถิ่นระดับสูง เริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีได้ทช.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราประถมาภรณ์มงกุฎไทยหรือปม.กรณีได้ปม.มาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราประถมาภรณ์ช้างเผือกหรือปช.และกรณีได้ปม.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตรามหาวชิรมงกุฎหรือมวม.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับต้นเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยหรือทม.และกรณีได้ทม.มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับกลางเริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.และกรณีเงินเดือนขั้นสูงและได้ทช.มาแล้ว ไม่น้อยกว่า 5 ปีบริบูรณ์ในปีที่เกษียณอายุราชการขอชั้นตราประถมาภรณ์มงกุฎไทยหรือปม.กรณีขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นประเภทบริหารท้องถิ่นระดับสูง เริ่มต้นขอชั้นตราทวีติยาภรณ์ช้างเผือกหรือทช.และกรณีได้ทช.มาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปีบริบูรณ์ขอชั้น